สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ เป็น อี พี พิเศษเช่นเคยหลายๆท่านยังคงสอบถามมานะคะ ในกรณีล้างรากเคลียร์ตู้จัดส่งให้นะคะ วันนี้เราเดินดูไม้ในตู้กันนะคะ ก็จะมี ทั้งคุณพ่อค้าแล้วก็คุณตานะคะ เดินเปิดตู้เช็ค ไม้ สายพันธุ์ไหนนะคะ แบบไหนที่จะทำการล้างรากจัดส่งให้กับคุณลูกค้า อี พี พิเศษกรณีล้างรากนะคะ ก็ขอให้เป็นพิเศษในแต่ละ อี พี กันไปเลยเนาะ ทางนั้นเนื่องจากว่าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูรายการแรกกันก่อนนะคะ นี่นี่จะเป็นในส่วนของไตรภพ นะคะ ไตรภพนี่เดี๋ยวเราจะล้างรากให้เช่นกันจะส่งให้นะคะ ในราคาต้นละสิบบาทกรณีล้างรากคือบางทีเขาจะต้นสูงนะคะ อาจจะไม่ได้ฟอร์มไม่ได้แสง เนื่องจากว่าบางครั้งเราทำบอนสีในปริมาณมากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการอัดแน่นนะคะ ความหนาแน่นในพื้นที่การจัดเก็บ ก็มีส่วนนะคะ นี่สแลนบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนามากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลง อี พี โปรล้างรากให้นะคะ อย่างรายการแรก ที่แม่ค้าพามาดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ไตรภพจ้ะ กรณีการล้างรากนะคะ จะส่งก็คือ ตอนนี้แม่ค้ามีบอนไม้ด่างนะคะ รอที่จะทำการลงปลูกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือไม้ด่าง ชุดหลังๆที่ได้ทำการผ่าแล้วก็คัดเลือกเอาไว้นะคะ เราเลยต้องการที่จะใช้ตู้ในการลงไม้ด่างทั้งหลายเนาะ เนื่องจากว่านะคะ งอกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ ขออนุญาตเคลียร์ตู้เพื่อที่จะเอาไม้ชุดนี้ลงปลูก ก็จะประมาณนี้เนาะ ยังไงเราเคลียร์ให้เป็นรอบต่อรอบ ตัวนี้ก็ยังเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหน้าแผงเขียวแบบนี้เราก็ยังล้างรากให้อยู่ อันนี้ต้นละสิบบาทจ้า ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแผงเขียว นี่เลยประมาณนี้นะคะ ล้างรากให้ที่สิบบาทจ้ะ โซนนี้เป็นวิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดาแผลงอาจจะแผลงด้วยไม่ได้แสงนะคะ ก็จะทำการล้างรากให้เช่นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด วิจิตรจินดาก็ล้างรากให้นะคะ ในราคา สิบบาท มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของเศรษฐีสุพรรณนะคะ ฝากหลายๆท่านไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงนะคะ จริงแล้วเศรษฐีสุพรรณเนี่ยเขาจะเป็นพื้นใบจะเป็นสีแดงเข้มสวยมากๆนะคะ นี่ฝากคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่รับไป เลี้ยงไล่แดดไล่แสงดีๆเนาะ เศรษฐีสุพรรณชุดนี้ก็จะทำการล้างรากให้นะคะ สิบบาทจ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรัพย์พูนผลนะคะ นี่เลยทรัพย์พูนผลแม่ค้าก็จะทำการล้างรากให้อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพชรเมืองนนท์นะคะ ก็อาจจะมีความติดด่างเปิดด่างน้อยๆไปให้นะคะ นี่เลยเนื่องจากว่าแม่เขาก็จะเปิดด่างสวยนะคะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีความสะกิดติดด่างไปให้นะคะ ประมาณนี้เพชรเมืองนนท์แม่ค้าล้างรากให้เช่นกันในราคาต้นละสิบบาทจ้า นะคะ ประมาณนี้ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทพดาราแผงเขียวนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง ประมาณนี้นะคะ ฝากไปเลี้ยงไล่แดดเนาะ ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงดีๆ บางทีด้วยปริมาณของบอนสีทางสวนเองค่ะ อาจจะหนาแน่นแล้วก็เยอะมากๆในเรื่องของการจัดวางเรื่องแสงนะคะ ก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ยังไงก็คุณลูกค้าก็ไปเลี้ยงไล่แดดเนาะ บอนสีแต่ละสายพันธุ์เขาจะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้บอนกาบเทพดาราแม่ค้าจะทำการล้างรากให้นะคะ ในส่วนของสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพชรราตรีนะคะ เพชรราตรีก็ยังคงล้างรากให้เช่นกันนะคะ นี่ให้ไปที่ราคากระถางละสิบบาท อี พี นี้เป็น อี พี เก็บตกนะคะ แล้วก็หาไม้มาล้างรากให้กับคุณลูกค้า บางทีหลายท่านก็อาจจะอยากปลูกลงดินปลูกลงแปลงนะคะ ปลูกรวมกันเป็นกอกอเนาะ หรือว่าเนี่ยค่ะ เอาลองไปปลูกดูเนาะ ทำความรู้จักกับบอนสีดูในราคาเบาๆนะคะ บางทีเขาก็จะมีแผงนะคะ แผงปะปลายไปให้เนาะ แต่ละต้นก็จะแผงแตกต่างกันไปนะคะ ขออนุญาตเลือกให้นะคะ เนื่องจากว่าอย่าง อี พี เมื่อกี้ที่แม่ค้าทำการล้างราก มีคุณลูกค้าสนใจนะคะ เป็นเราส่ง ประมาณนะคะ เกือบเกือบพันต้นเลยนะคะ ในเรื่องของการจัดส่งหรือว่าการตัด balance นะคะ ตัดสต็อกก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลากันหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของศิลานักปราชญ์นะคะ ให้ดู ไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ายกให้ดู นะคะ ประมาณนี้เนาะ ศิลานักปราชญ์นะคะล้างรากให้สิบบาทจ้า ในส่วนของต้นนี้เป็นบอนกาบเวลากัดสีกัดลายเต็มที่นะคะ ใบเขาจะออกเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ ก็เริ่มมีกัดแดงมาแล้วนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด บอนกาบนะคะ แม่ค้าล้างรากให้สิบบาทเช่นกันจ้ะ ต้นนี้เป็นในส่วนของมนต์สวรรค์นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดมนต์สวรรค์นี่แม่ค้าก็มีจำนวนในการล้างรากให้นะคะ ในราคาสิบบาทจ้า การล้างรากนั่นหมายถึงการถอดออกจากกระถางนะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ มีความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติของบอนสีเข้าใจในเรื่องธรรมชาติของต้นไม้ ระหว่างการเดินทางไปถึงคุณลูกค้าก็อาจจะมีใบเหี่ยวเฉาช้ำน้ำเป็นเรื่องปกตินะคะ สามารถตัดใบที่เหี่ยวเฉาหรือว่าช้ำน้ำนั่นทิ้งไปได้เลยนะคะ ลงปลูกใหม่ ส่วนใหญ่แล้วการล้างรากที่แม่ค้าส่งให้ เขาจะเริ่มสร้างหัวมาแล้วนะคะ ยังไงเขาก็ปลูกเจริญเติบโตได้นะ บอนสีเป็นบอนที่นะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ อึดแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ กรณีใบที่เหี่ยวเฉายังไงก็ตัดทิ้งปลูกใหม่ไปได้เลย แม่ค้าติดใบไปให้ด้วยก็จะได้รู้นะคะ ว่าเป็นบอนสายพันธุ์ไหน ขอคุณลูกค้าที่เข้าใจนะคะ ขอคนที่รับได้เนาะให้กันในราคาเบาๆนะคะ ล้างรากเพียงต้นละสิบบาทจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของเศรษฐีพันล้านนะคะ แม่ค้าผ่ามาจากเศรษฐีพันล้านหน้าแดงด่างสวย ก็จะประมาณนี้ อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะ ธรรมชาติของบอนสีไม่ด่างไม้ป้าย กรณีผ่าแล้วเราจะไม่ได้ด่างป้ายในทุกๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บางครั้งเรากำหนดธรรมชาติเขาไม่ได้เนาะ บางทีผ่ามาได้ห้าสิบชิ้น ก็อาจจะได้หน้าไม้สวยๆถูกใจแค่สิบ อีกสี่สิบเนี่ยก็จะได้แผงๆไปนะคะ เป็นแผงเป็นเขียว อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเขานะคะ คนเป็นแม่ค้าบางทีก็อยากจะให้เขาด่างสวยทุกต้นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าไปบังคับเขาไม่ได้เลยนะคะ เราก็เลยจะมีในการจำหน่ายในส่วนทั้งสายลุ้นในส่วนของทั้งล้างรากนะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้ด่างไม้ป้ายหน้าไม้สวยๆ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ ล้างรากจัดส่งให้เช่นกันในราคาต้นละสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นองค์หญิงทอฝันสายลุ้นนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แม่ค้าจะทำการล้างรากจัดส่งให้เช่นกันนะคะ รอบนี้อาจจะมีจำนวนไม่เยอะเท่ากับรอบที่แล้วนะคะเป็นการเดินหาแล้วก็เช็คดูตามตู้ต่างๆนะคะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจก็ทักทายมาที่คุณพ่อค้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ในส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์หน้าเข้มหน้าแผลงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าให้ดูไซส์เนาะ นะคะประมาณนี้นะคะบันดาลทรัพย์เนี่ยใบเขาจะแข็ง หนามากนะคะก้านเขาจะแข็งแม่ค้าล้างรากให้ต้นละสิบบาท แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องการจัดส่งนะคะขออนุญาตเนื่องจากว่าแม่ค้าลืมแจ้งตอนต้นคลิป กรณีค่าจัดส่งแบบโอนมีค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะแบบเหมาเหมากรณีเก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาที่เจ็ดสิบบาทในส่วนของพื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มคุณลูกค้าสามารถเอฟต้นไม้นะคะของทางอัญญาบอนสีกรณีล้างราก กระถางสี่นิ้วไม้มีชื่อไม้ผ่าไม้ด่างไม้ป้ายหรือว่ากระถางสี่นิ้วในกรณีไม้เมล็ดนะคะเอฟรวมกันได้เลยค่าจะส่งคิดแบบเหมาเหมาต่อหนึ่งรอบการจัดส่งจะสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนเราก็จะส่งให้ทั่วประเทศนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของบันดาลทรัพย์หน้าเข้มๆแบบนี้จ้ะล้างรากให้ต้นละสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ที่สายลุ้นๆละกันนะคะแม่ค้าก็จะมีล้างรากให้ต้นละสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นในส่วนของปราดเมืองขอนนะคะให้ดูหน้าไม้ ประมาณนี้ปราดเมืองขอนนี่แม่ค้าก็จะล้างรากจัดส่งให้เช่นกัน ค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าไม้นะคะอันนี้อันนี้นะคะเป็นปราดเมืองขอน นี่แม่ค้าผ่ามาจากแม่ด่างนะคะโซนนู้นนะคะ นี่ นี่นะคะอันนี้เป็นปาดเมืองขอนนะคะจะมีอยู่แถวนี้เลย แม่ค้าล้างรากให้เช่นกันสิบบาทจ้ะแม่ค้าก็เดินหาไม้นะคะในตู้ล้างรากให้อันนี้เป็นนำโชคนะคะนำโชคแผลงเขียวเนาะ นี่เลยนะคะกรณีนำโชคแผลง แบบนี้แม่ค้าก็จะทำการล้างรากให้กับคุณลูกค้าที่สนใจในราคาต้นละสิบบาทเช่นกันนะคะอันนี้เป็นนำโชค แผลงจ้า มุมนี้จะเป็นในส่วนของม้ากันทกะนะคะนี่ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะมีเท่าที่เห็นเนาะเนื่องจากว่าเป็นบอนสีที่แม่ค้าขออนุญาตเคลียร์ตู้เพื่อที่จะทำการปลูกไม้ด่างไม้ป้ายใน ชุดใหม่นะคะนี่ก็จะจัดส่งให้กับคุณลูกค้าเช่นกัน นะคะม้ากันทกะแม่ค้าล้างรากให้เช่นกันในราคาต้นละสิบบาทจ้าสำหรับม้ากันทกะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่คุณพ่อค้ากำลังเดิน ไล่เช็ค ไม้ที่จะทำการล้างรากนะคะ เดี๋ยว หมดจากชุดล้างรากแล้วคุณพ่อค้าแจ้งว่าจะมีจัดโปรในส่วนของ ไม้เคลียร์ตู้ให้ที่สี่กระถางหนึ่งร้อยนะคะ ยังไงฝากคุณลูกค้ากดติดตามหรือว่าติดตามอัญญาบอนสีเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาปล่อยให้ในกรณีสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทอีกครั้ง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสีกาญจนานะคะ สีกาญจนาแผลงเขียวให้ดูไซส์ให้ดูขนาด สีกาญจนาแผลงแม่ค้าก็จะทำการล้างรากให้เช่นกันนะคะ ในราคาต้นละสิบบาทจ้า
แสงเริ่มมีอ่ะหน้าเริ่มมา ตอนนี้เนี่ยอืม
เนี่ย ตรงนี้นะคะ อันนี้คือพอได้แสงหน้าก็เริ่มแดงเริ่มเข้มมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ต้นนี้จะเป็นในส่วนของอาจารย์เมืองนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ละกัน กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสมประสงค์นะคะ สมประสงค์หน้าเขียวๆ หน้าแผงเขียวๆขาวๆแบบนี้ แม่ค้าก็จะทำการล้างรากให้เช่นกันนะคะ ในราคาต้นละสิบบาทจ้ะ
สิบสอง
กรณีล้างรากนะคะ ขออนุญาตเน้นย้ำแม่ค้าขอคนที่เข้าใจธรรมชาติของบอนสี ล้างรากต้นละสิบบาท จะทำการถอดออกจากกระถางล้างน้ำนะคะ ห่อพันด้วยถุงพลาสติกแล้วก็คลุมพลาสติกนะคะ ห่อม้วนกระดาษนำจัดส่งให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าทำการสั่งซื้อบอนสีล้างรากยังไงก็รบกวนคุณลูกค้าเตรียมดินเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ กรณีต้นไม้ไปถึงยังไงก็แกะตอนเย็นนะคะ แล้วก็ทำการปลูกในช่วงตอนเย็นๆแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวยังไงเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวปรับตัว บอนสีเป็นบอนที่เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เขาแข็งแรงอึดมากๆค่ะ เดี๋ยวยังไงหลังจากที่เราเคลียร์ตู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างราก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรสี่กระถางร้อยนะคะ ลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมีการแบ่งนะคะ ไม้ด่างไม้แลไม้ป้าย หลายๆชนิดหลายๆสายพันธุ์ให้กันในราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ เจอกันกับอัญญาบอนสีได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า